สวัสดีครับ เช้านี้ ตื่นแต่6 โมงเช้า ไปตกปลา วันนี้ไปลงหมายหัวหินครับ ลมนี่ยังตึงเลย ไม่รู้จะไหวหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับตอนนี้กำลังเดินทางอยู่ ขึ้นบนรถแต่เช้าเลย เจอกันครับ เดี๋ยวเรามาดูในแอปกันนะครับวันนี้ ที่จะลง ลมกันโชกอยู่40กว่าเลยครับ
ใกล้เคียงกันเลย
ลม 23 26 23 20วันอังคาร นี่ปั
อ่านก็เบาช่วงเช้าบ่ายก็แรงเหมือนเดิม
กใกล้ๆนะครับเนี่ย ปักแบบริมฝั่งนะครับเนี่ย โอ้โห35เย็บเป็ด มีอ้วกครับท่านผู้ชม แต่แอดมินเขาบอกว่าได้อยู่ วันนี้
ถ้ากินเผลอๆวันนี้ก็จะอ้วก
แอดมินบอกจะอ้วกด้วยครับ ตาย
อ้วกโชว์
กูต้องอ้วกตามแล้ว
หาว่าผมนอนไม่หลับเลย ดูแล้ว
ถึงแล้วนะครับหัวหิน มาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ
จิ้มก็เลยขนมอ่ะ
พร้อมครับ
ขนมมัน2 วัน
แอดมินว่าไงครับพร้อมไหม
พร้อมมากเลยค่ะ
พร้อมครับ มาแอดมินช่องเราบ้างแอดมินว่าไง
เตรียม
เตรียม อ้วก โอเคครับ นี่เรารับเชิญว่าไง พร้อมไหม
เตรียมอยู่ครับ
เดี๋ยวขอเทคก่อนดีว่าก่อนลงเรือเนี่ยมึงจะมีสติไหม
เตรียมถุง
พูดคำว่าหู5 คำดิ
หู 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 หู
แมวกลัวอะไร
กลัวหนู
โอเค เยี่ยม รอดรอดรอด
เดี๋ยวรอเขาขยับมาก่อนก็ได้ครับนี่ใส่กระป๋อง
นี่นะครับน้าต้นช่อง Let's Go Fishing Thailand นะครับ วันนี้มาอีกแล้วเช่นเคยนะครับพร้อมด้วยแอดมินคนสวย เสียงเดิมเจ้าเดิมวันนี้เป็นไงนะ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมคือ
ก็เหมือนเดิมมาแหละทุกคลิปเหมือนเดิมทุกคลิป
ทำเหมือนเดิม โอเคครับ นี่เรารับเชิญ นี่ครับ น้องบอสเกาะสีชังวันนี้มาด้วยงวดที่แล้วเข้าไปสีชังมาครับวันนี้
วันนี้มาจะได้ปลาหรือเปล่าครับ
เต็มครับเต็มครับเต็ม
เบียร์เต็มลัง
เดี๋ยวตามกันดูนะครับวันนี้ทะเลสวย โอเคครับ นัวเนียแล้วครับนัวเนียครับ บ้านไงรอมาแล้วครับกับข้าว ครับดูดิไซส์ใหญ่ไหม โอเคแอดมินโกเยี่ยม ครับตอนนี้แอดมินเรา ปั๊มแล้วนะครับ จากที่น้ำตายมา ปั๊มอย่างเดียวเลยครับ
เราตัวเล็กๆไงดิ
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ต่างอาละวาดครับมาแล้วมาแล้ว
อะไรอ่ะ
อินซี ขอเกี่ยว
ขาดไปแล้ว
ขอเกี่ยวหน่อยผมมา แล้วก็
ตัวนี้นะ อันนี้ อันนี้ที่เอานี้ด้วยอันนี้
โดนแล้วครับอินซี
นี่อะไรเอ่ย
อันนี้ไปบอยมาเก็บคันนี้หน่อย เอาขึ้นแล้วไม่ต้องแล้ว โอ้ยอินซีใหญ่อินซีใหญ่พี่บุ๋มมาขึ้นแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่
โอ้ยระวัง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 
เดี๋ยวแป๊บนึง
อุ้ยอย่ายกอย่ายกลอยอย่ายกลอย
ยกรอยนะครับ
เขียวไหนเลย
พี่ต้อง
โอ้ยพี่บุ๋มเอาดิ โอเค
โอ้ย
สีโทนครับ
โอ้
เยี่ยมครับแอด
โอ้ โอ้
ช่องอะไรครับดังๆ
Let's go ไปที่ Thailand เอาไม่ใช่
Enjoy Fishing ครับ โอเค
หัวเอาเลยโอ้ย
ลอยซอยขึ้นมาแล้วครับ นะครับ ต้องเอามืออย่าเอามือปลดนะสกิลเอาออกห่างๆเลย เหงือกมันคม กดแทรกอ๋อกดแบบสแล้ว ลอยซอยมา ขาดทั้งยวงเลยครับ
ไม่ได้ขาด
หนึ่งสอง
ทุกคันด้วยของกู ขาด
พี่เก็บวันนี้แล้วนะ
เหยื่อเลยครับ
ตาย
ขาด
ลมไม่ดีเลยอ่ะ
ขาด
มาไม่ดี ติ๊กไม่กินนะครับ
เอาบวมหมด
ท่อน เก็บให้หมดเลยด้านนู้นอ่ะ เก็บหัวเรือด้วย
ของผมมาสองเส้นเราขึ้นแล้วนะ
คือผ่านนะ
เดี๋ยวลงมาเกี่ยวปลา อ้าว
เก็บให้ผมดิ
ไปกลับไปนอนเลยไม่ต้องมายุ่งเลยไปเลย
ไม่ต้องยุ่งไปเลย
มันเถิดเลยนะ
โอ้อย่างนี้ช่อนแน่นอน ออกมายังพี่
ยัง
เนี่ยต้องเก็บโทรศัพท์ผมดีๆเนี่ยถูกต้อง
ผมว่าจะคุดเลย ว่าจะคุด ว่าจะคุด แล้วก็ว้าวุ่นซะด้วย
เออว้าวุ่นด้วย กำลังนอนอยู่เสียงรอบดัง
ลอยตกอินทรี
ช่อนกินซะงั้น
ช้อนกินอีกแล้ว
เราก็เหมือนเขาแหละ
นี่ถ้าเกี่ยวท่าน้ำนี่รับตาย ตาย เอาไปเกี่ยวข้าง ไปแรง รับตาย
จะแดกสองคันพร้อมกันเลยนะ
เอาเกี่ยวทำไมก็ได้มา มันจะแหลก อ๋อกับแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมไปดักตรงนู้นดีกว่า
มันจะใหญ่กว่าเมื่อกี้นะ
ลากไปเข้ากลางเรือเลย
เดี๋ยวเมื่อกี้มาก
อืม เมื่อกี้มันขึ้นมาลงน้ำ
โอ้โหลมโอ้โห
อยู่ไหนละ ไม่ลอย
หมดไปแล้วนะ
เดินมั้งลงท่า เข้าหัวเรือแล้ว
นี่นะ ไปนี่นะไปจอบนู่นเลยจอบโอเค
มาแล้วมาแล้ว
มันจะกลัวเลย
เมื่อกี้เห็นแวบๆ
แจ๋วดิแจ๋ว
กลับเนี่ย กลับ อย่าง
เอียง สรุป ผลงานวันนี้นะครับ จะมาโชว์สเต็ป การจิกปลาให้ดู
โชว์แซ่บโชว์แซ่บ
นี่นะครับ สเต็ปไต๋ยอดนะครับ ครับ
เฮ้ย ลอยเว้ย กองอยู่นี่
ครับ มาดูงานกันนะครับ วันนี้โอ้โห ไอช่อนตัวนี้มันใหญ่อย่างนี้เนี่ย มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ้นั่นน่ะ
ไหนเนี่ยมาตามมาแล้วเนี่ยเต็มเลย
ตกด้วยวิธีไหนครับ แต่หน้ายาวเท่าไหร่ครับ
7 เมตร
ปวดกับกลัวใช่ไหมครับ
ไม่ผูกครับ หัวล็อกเลย
อ๋อตะกั่วล็อก7 เมตรเลยใช่ไหม
คือน้ำมันแรงแล้ว
เรื่องครับผม คาดว่าเป็นปลาเลยครับผม
ไอ้ข้อใหญ่
ฮะ ใช่เหรอ กดขนาดนี้ ต้องเป็นเก่ายักษ์ไหมน่ะ ไอ้ซอยกระสวิงตักเองใช่ไหม
เอาย่าง
เดี๋ยวอีกมาแล้วเหรอ
เอา
มาเดี๋ยวตักให้บอสถ่ายไป
พอใหญ่
ใช่จริงด้วยมาแล้วโอ้ใหญ่จริง
เออนะ
ใหญ่จริงอะไรจริง ตอนไหนวะเนี่ยไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยว ลองไปเจอ แต่ไม่หมดเลยวะ น้ำกูไปขวาเลยกูไปขวาเลย จอดจอดจอด จะไป5 โลหรือ
เดี๋ยวระวังระวังเอามือออกครับเอามือออกเลยอย่าเข้าใกล้มันเด็ดขาด
บางเบ็ดมันมีเยอะเบ็ด
เป็นสองตัวแล้วก็อย่าเอามือจับ จับไม่ได้เลย
มันท้องมา กินเยอะ เอาอะไรเอาอะไร
ไงนะเต้ กิโล
4 โล
เมื่อคืนครับแดกเข้าไปเต็มรักเลย โอเค กี้ครับโอ้ย เมื่อกี้ครับพี่น้อง ไงครับนะ
หมึกตัวแรกของแอดมินครับ สุดยอดเลย
ไอ้น้ำนี่ป่ะ
น้องแอดมินตกหมึกได้
อ๋อน้ำข้นน้ำแดง
ค้างไว้เลยใช่ไหม เอาตัวไหนที่มี
หมึกใหญ่ดีว่ะ
นู่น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 ครับเห็นไหมครับหมึกมาทั้งนั้นเลยนู่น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  นู่นครับว่ายกันเป็นฝูงแล้วได้แล้วตะคิวได้แล้วโอ้โหนี่มันตอมพวกมาแล้วตะคิวเห็นไหมเห็นไหมมา ยังไงมันมาตอมพวกมาแล้ว เข้าหมึกเข้าครับหมึกแล้วครับโดนอีกแล้วหมึกมาอีกแล้วโดนอีกแล้วโอ้โห มาหมึกดำปิ๊ดไปเลยครับ สุดยอดครับน้องบุ๋มเราไม่ทำให้เคยผิดหวังเลยจริงๆแน่นอนแน่นอน มีเสียงครับมีเสียงมีเสียง นี่เอานี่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 น้องบอสกันได้ครับหมึกยำค่ำคืนครับ โดยน้ำบุ๋ม โอเคหากันต่อไป ใต้ถัง มาเต็มเลยมาเต็มเลยนู่นนะครับหมึกทั้งนั้นเลยนะครับข้างล่างน่ะเห็นไหมนู่นนู่นนู่นหมึก
ก็เลย
โอ้ยคืนนี้ไม่รวยหมึกไม่รู้จะว่าไงนะครับพี่น้อง
พี่ไปแกะพี่ไปแกะพี่ไปแกะแกะลูกแกะลูก เอาโอ้ ไปไปปล่อยมือ
ปล่อยหมึก พี่ต้น
ครับ ในวันสภาพ ลมฝนฟ้าอากาศไม่ดี โอ้ยเหนื่อยชิบหายกว่าจะหาปลาได้แต่ละตัวครับ
พันยุบเลยฝั่งนี้ เอ๋พันยุบเลยว่ะนี่ตามสายเลยตามไปนี่เลย ตามเลยตามเลยสายพัด
อะไรอ่ะ
สายสามเส้นอ่ะ ไอ้ฝั่งนู้นใส่ใครหน้าดินอ่ะฝั่งนู้นอ่ะเก็บเร็วเก็บเร็ว ตามไปนะตามเลยไปดูแล้ว เก็บเก็บเก็บหมุนสายหมุนสายเร็วเร็วเร็วหมุนขึ้นเลยหมุนขึ้นเลย
เก็บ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 
หมุนขึ้นเลย
โอ้ยเดี๋ยวขาตายห่าเลยโอ้ยเดี๋ยวไอ้นี่มันตัดเองผมแน่เลย
เอ๋มารอดคันมารอดมารอดมารอด
ก็ตีลงไปดิ
นี่ใครมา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 เร็ว ตามตามตามมาตามมาเร็ว ปั่นเร็วปั่นเร็วปั่นเลยครับปั่นเร็ว ปั่นขึ้นเลยปั่นขึ้นเลยปั่นขึ้นเลย
ท่อนครับ
ไรต่อ
ไปดูนะ พี่เห็นเอานี่เลยพี่เดี๋ยวไม่มาฝั่งนี้ก่อน หัวนี่แล้วยัง อ่ะ
โดนอะไรตากอ่ะ
ตามมาตามมาตามมา
เดี๋ยวจะเสียเจ้าของมากเลยเสีย ตาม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 ไปตามไป นั่นไงระวังระวังออกไหม
ตามมาตามมา มานี่อีกแล้ว
ขาเที่ยวมาเลยหรอก
ไปอีกรอบอ่ะ
วางไปดีกว่า ไปแล้ว
งานเงินไม่ได้รับสายเลย
เดี๋ยวไว้ทีหลังตื่นเต้นก่อนเอาช่วงตื่นเต้นก่อน
ตัวใหญ่นะเนี่ย ใหญ่มากเลย
มันวิ่งรอบเรือเลย
อืมพร้อมใหญ่ รอบ
ผมก็ตามมา
ไม่น่าจะช่อนแล้วน่าจะเป็นชะโดแล้วล่ะ ชะโดนะ
ยังไม่เห็นหัว
ใหญ่
อะไรนะ
ช่วยไหม
ไม่ต้องยุ่ง อยู่เฉยเราอะ
ดูเลย ดึงหนังยังดึง
หลบหลังนะหลบหลังนะ
เดี๋ยวนี่ไป
เก็บออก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 กันเห็นนั่นด้วย
เอ๊ะ
ให้มันรู้สึกมั่งให้มันรู้สึกมั่ง อย่าช้าหน่อยขออย่าช้าหน่อยเนาะ อย่าช้าหน่อยอย่าช้า
ไงครับแอดมินวันนี้ว่าไง
ได้ครับ
สภาพอากาศ
อากาศดีกว่านี้ก็อาจจะได้เยอะกว่านี้ครับ
เชิญชวนเพื่อนๆนักตกปลายังไงดีครับ ฝากช่องหน่อย
สนใจจะมาร่วมแจมร่วม ได้มาครับที่ช่อง Enjoy Fishing Thailand ครับ
โอเคครับ เยี่ยม นี่นะครับ น้องบอส มาเปิดประสบการณ์ปลาทะเล ครั้งแรก ครั้งที่สองสิครับครั้งที่สอง ที่ทะเลหัวหินเป็นไงบ้างครับวันนี้
อากาศไม่ดีเลยครับ
อากาศไม่ดี ทะเลมันก็อย่างนี้นะครับ มีแปรปรวนตลอดงวดหน้าค่อยแก้ตัวกันใหม่ เป็นไงผลงานรวมๆวันนี้
ยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ครับ
ยังไม่พอใจโอเคครับ นี่นะครับผลงานจากน้องบอสโอเคเดี๋ยวเราไปหัวเรือกันครับ ไปนะครับ นี่นะครับ วันนี้ ต้องฝากผลงานไว้กับ ไต๋ยอดนะครับ แล้วก็ ช่อง Let's Go Fishing Thailand นะครับนี่แอดมินนะครับ ฝากเพจ ฝากช่องไว้ยังไงดีครับ
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเป็นตอนที่ไทยแลนด์นะครับผมขอบคุณครับ
ผลงาน ฝีมือไต่นะครับจิกกันเป็นวันไม่โดน ไต่ลงมาไม่ถึง5 วินาที ระดับเทพ ไหนครับสเต้อายเขาไหม ไต่ลงไม่เกิน5 วิ
แล้วกล้องนะครับ
นี่ไง จิกทั้งวันเป็นไง
หิว
นี่ดูไตเนี่ย นี้ก็ จบผลงานในการออกทริป1วัน1คืนที่เขาตะเกียบหัวหินนะครับ คลื่นลมไม่ค่อยเป็นใจใช่ไหมนาเด้เป็นไง
พอได้โต้คลื่น
คลื่นอย่างแรงครับทั้งคลื่นทั้งลมแล้วก็น้ำตายอีกประกอบกับสภาพอากาศวันนี้ ค่อนข้างจะแย่ แย่กว่าทุกครั้งเลยไหม
น้ำไม่เป็นใจวันนี้
แย่มากเลย
น้ำกับลมไม่เป็นใจ
ผลงาน ได้มาแค่นี้ครับ
พอ
ได้มาแค่นี้ครับพอแบบพอขุดมาได้อะ ก็พยายามขุดกัน2คนกับแอดมิน ยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยเพื่อที่จะมีคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ Enjoy Fishing Thailand ครับขอบคุณครับ